สวัสดีครับ พบกับรายการไร้สาระกับครูแว่น QA นะครับ <laughs> มาวันนี้ ปรับเปลี่ยนรูปแบบรายการหน่อยนะ เอาปรับทำไมพี่ ลองเปลี่ยนดูมั่ง เออ ลองวันนี้ตอนนี้เราจะถ่ายทำแบบสารคดีไหมนะฮะ เดี๋ยวรอคนเข้ามาก่อนนะ ซ้อมซ้อมซ้อมไลฟ์ก่อน อ่ะจัดที่จัดทางให้มันดีหน่อยนะวันนี้ วันนี้ค่อนข้างจะซีเรียสนะเราจะถ่ายทำแบบสารคดีเลย เสื้อตัวสองร้อยนะครับ ลายฉลาม ฉลามก็มีเสื้อหลายสีนะครับ เสื้อ I am เสื้อของที่ร้าน ตัวสองร้อยรวมค่าจัดส่งมีไซส์ S ถึง เอ็กซ์ แอล เสื้อผ้าฝ้ายลาย monotone สกรีนสีเดียว ใส่ดีใส่แล้วรวยอ่าเสื้อใส่แล้วรวยนะครับ วันนี้ก็สุดสัปดาห์นะฮะ QA เราคงมากับคำถามของเพื่อนๆนะครับคำถามนี้ผมก็ติดเข้าไว้นะครับ ตอนนี้มาอ่ะเวลาเล่าเรื่องมันต้องมีของประกบไม่งั้นมันเล่าไม่มัน เดี๋ยวผ่านวันนี้นะครับ พรุ่งนี้ก็จะเล่าอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ พรุ่งนี้ก็ผมก็บอกกันแล้วเอ้าเดี๋ยวผมเลื่อนไปพรุ่งนี้แล้วกันนะ เออถ้ามันสะดวกเพราะว่าวันนี้ก็เดินทางไปเรื่อย เดินทางเพื่อไปเอานี่แหละ พวกมีดแบรนด์จีนนี่แหละนะมาประกบกับการเล่าเรื่องวันนี้นะครับ ส่วนพรุ่งนี้จะเป็นมีดโคซิลแต่โคซิลช่วงนี้มีน้อยนะไม่เป็นไร เล่าให้ฟังเขาสงสัยเขาถามมาเราตอบได้เราก็ตอบนะครับ เราตอบไม่ได้เราก็ตอบว่าเราตอบไม่ได้ เราไม่รู้อะไรเงี้ยลองถามมาดูนะครับสำหรับคนที่มีคำถามคำถามอะไรก็ได้นะ อยากรู้ก็ลองถามมาดู <laughs> เผื่อผมจะหาคำตอบให้นะครับ โอเคไร้สาระกับครูแว่น QA นะครับ วันนี้เพื่อนๆเขาถามมาว่าพี่ แล้วในอนาคตเนี่ย มีดแบรนด์จีนมันจะเป็นยังไงอะคราวที่แล้วเราเล่าเรื่องของแนวโน้มของอะไรนะ โรงงานมีดใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นมีดพับมีดใบตายมีดแบรนด์เนมนั่นแหละอนาคตเป็นยังไงนะครับ ผมก็ทำนายไว้แล้วบริษัทมันก็ต้องอยู่ต่อไปนะฮะมันก็ต้องเดินเดินหน้าต่อไป แล้วจีนนะพี่มันจะอยู่ต่อไปไหมนะครับ ติดตามดูฮะเรามาพูดถึงเรื่องมีดแบรนด์จีนนะครับ มีดแบรนด์จีน เช่นที่เราจะรู้จักกันก็คือมีดแลน มีดมีดซาเลนมูนะครับ คุณดูรูปร่างหน้าตาดู packaging นะฮะ จริงๆ มีดแบรนด์จีนมีหลายยี่ห้อมากกว่านี้นะครับ มีดบางยี่ห้อผมก็เลิกขายไปแล้ว บางยี่ห้อก็ยังขายอยู่นะปัจจุบัน มีดกันโซ่ไฟเบิร์ดอ่าอะไรอย่างเงี้ยอ่าเห็นไหม packaging เดี๋ยวเรามาค่อยๆไล่กันนะครับ อันดับแรกก่อน ถ้าจะพูดเรื่องมีดแบรนด์จีนเรามารู้จักประเทศจีนกันก่อน <laughs> เออ หลายๆคนก็เอ๊ะแล้วฟังแต่จีนนะฮะ ประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับ เป็นรัฐเอกราชอยู่ในเอเชียตะวันออก เป็นประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในโลกนะฮะ มีถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคนประเทศไทยเรามีกี่ล้านมะ เจ็ดสิบ ล้าน เยอะกว่าเยอะเลยอะ ถ้าแบบมาวิ่งกระทืบวันนี้คงตาย <laughs> ไม่ไหว เจ็ดสิบ ล้านสู้ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคนไม่ได้นะครับ เป็นรัฐพรรคการปกครองเมืองเดียว โดยพรรคคอมมิวนิสต์จีนพรรคเดียวนะครับ หรือเราเรียกว่าพรรคคอมมิวนิสต์นั่นแหละนะครับ สั่งปุ้ง ตามนั้นเลยท่าน ไม่ทำก็ตามนั้นเลยเละนะครับ แบ่งเขตการปกครองออกเป็น ยี่สิบสอง มณฑลนะฮะ หนึ่งมณฑลเนี่ย คือประมาณว่าเหมือนเหมือนหนึ่งหนึ่งประเทศอ่ะหนึ่งมณฑลอ่ะ เออหนึ่งมณฑลมันก็จะประกอบไปด้วยหลายๆจังหวัดอ่ะ นะประมาณนั้นนะฮะมันแยกมันใหญ่มากฮะหนึ่งมณฑลมันใหญ่มาก ไม่รวมพื้นที่ข้อพิพาทด้วยนะครับ เช่นที่เกาะไต้หวันอะไรเงี้ย ไต้หวันนี่เขาไม่ได้เรียกว่าเป็นประเทศนะนี่เขาบอกมันเป็นเขตปกครองของจีนนะครับ แล้วก็ ตะวันตกพวกฝั่งตะวันตกก็จะมายึดไต้หวันนี่แหละ แล้วคนไต้หวันก็ไม่เรียกว่าเขาเป็นคนจีนด้วยนะฮะ ก็สินค้าก็ดีครับ แบรนด์ดีมีการลงทุนจากต่างประเทศที่เป็นฝั่งยุโรปเยอะ มีห้าเขตปกครองตนเองสี่ที่เทศบาลนครปักกิ่งเทียนชิงเซี่ยงไฮ้ถงชิง ว่าไปฮะ ตามนั้น ตามนั้นเลยนะ ผมก็มาเล่ามาเล่าให้ฟังเนาะสนุกสนุกนะครับผม ต่อมานะครับผม ประเทศจีนมีพื้นที่ใหญ่ขนาดไหนนะครับ ประเทศจีนมีพื้นที่ใหญ่ขนาดเป็นอันดับสามของโลกคือ เก้าจุดหก ล้านตารางกิโลเมตร ใหญ่เหี้ยแล้วใหญ่กว่านี้มีไหมประเทศอันดับหนึ่งเลยที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ก็คือประเทศรัสเซีย มีพื้นที่สูงถึงร้อย สิบเจ็ดล้านตารางกิโลเมตรนั่นเอง และน้อยที่สุดในโลกคือนครรัฐวาติกันครับ ศูนย์จุดสี่สี่ ตารางกิโลเมตร โอเค จบแค่นี้ <laughs> ทัวร์สารคดีบ้าง ที่ผมเล่าให้ฟังนี่ก็คือผมจะพยายามจะบอกว่า ประเทศจีนมันเป็นมันเป็นหนึ่งในแกนโลกเลยนะ หนึ่งในแกนโลกเลยที่เป็นตัวจักรสำคัญเลยครับ สมัยก่อนเรารู้จัก สินค้าและเทคโนโลยีผ่านอเมริกา เราเชื่อว่าประเทศนี้เป็นประเทศมหาอำนาจ เพราะว่าเขาชนะสงครามโลกมาถูกไหม รู้ไหมทำไมเราถึงใช้เงินดอลลาร์เป็นสกุลที่เขายอมรับกันน่ะ ยอมรับกันเท่ากับทองได้ ก็เพราะเขาชนะสงครามไง <laughs> ใช่ไหม เขาก็เลยอ่าโอเค เขา reference ให้ประเทศอยู่ พิมพ์เงินออกมาได้เลย มีความน่าเชื่อถือ เอาเงินไปแลกดอลลาร์ก็เราก็รู้สึกว่าเหมือนเอาเงินเอากระดาษแลกกระดาษอะคุณมั่นใจในกระดาษนั้นไหมล่ะเขามั่นใจก็เอาโอเค แต่บางประเทศจะพิมพ์เงินก็ต้องมีทองค้ำหน่อย เดี๋ยวแบบมีนี่นั่นโน่นก็อ่ะ พิมพ์เงินเท่ากับทองที่มีอ่ะเอาเอาเดี๋ยวจะไปไกล หรือจะไปไกลนะครับก็เท้าเกริ่นๆให้ฟัง แล้วแต่ก่อนเนี่ยมันยังไม่มีจีนหรอกนะจีนก็ยังเป็นแบบสมัยเราเด็กๆอ่ะ เมื่อสี่สิบปีที่แล้วอ่ะโอ้โหเป็นประเทศแบบ ประเทศค้อนเคียว แบบโลเทคมากอ่ะเป็นประเทศที่ยิ่งใหญ่แต่ว่าแบบเก่าไม่ไม่เป็นประเทศแรงงานอ่ะว่าง่ายๆนะครับ แต่ตอนนั้นเรามีอเมริกานะฮะที่ส่งเครื่องบินขึ้นไปตีกับรัสเซียอยู่แม่งตีอยู่สองประเทศนะ <laughs> ตีกับรัสเซียอยู่ใครจะไปเหยียบดวงจันทร์ได้ก่อนกันก็สร้างยานนี่ไปแข่งกัน ก็มีอเมริกากับรัสเซียนี่แหละ เขาก็พัฒนาสินค้ากันไปตั้งแต่ยุคโซเวียตละผ่านวันเวลามามาอัดกับญี่ปุ่นมั่งสักพักหนึ่งพวกสิ่งที่มันเป็นเทคโนโลยีเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเรารู้จักญี่ปุ่นแล้วเราก็จะรู้จักอเมริกา ในสองตัวเนี่ยที่เขาแข่งสินค้าเพื่อส่งออกกันไปทั่วโลกนั่นเองนะครับ แล้วประเทศอื่นเขาไม่มีเหรอมีแต่เขาไม่ค่อยเน้นส่งออกสักเท่าไหร่เยอรมันอย่างเงี้ย เยอรมันเขาเน้นไปทางด้านการศึกษานะครับ มีการส่งออกเรื่องความรู้ค่อนข้างเยอะเรื่องอุตสาหกรรมนี่มันแบบพิเศษพิเศษลึกๆอ่ะไอของไอของพื้นๆเขาไม่ค่อยทำอ่ะเขาจะทำอะไร อะไรนะ ง่ายๆไม่ยากๆทำอ่ะนั่นแหละประมาณนั้นแหละครับผมเขาก็จะส่งออกสินค้าอีกแบบหนึ่ง รัสเซียก็มีของเหมือนกันนะฮะแต่ก็ใช้ในประเทศเขาอ้วกแล้วไม่ต้องส่งไปไหนหรอก นะโอเคไหมถ้าเป็นเยอรมันก็คงเจอกันยนตกรรมอ่ะซัดกันไปทางนั้นน่ะส่วนญี่ปุ่นก็อีกแบบหนึ่งแล้วจีนมันไปอยู่ตรงไหนวะมันมาช่วงไหนวะจีน สินค้าจีนตั้งแต่ยุคแรกที่เราฟังมานะฮะ จีนแดงจีนแดงฝังหัวกันมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่จีนแดงจีนแดงเดี๋ยวนี้เราไม่ได้ยินคำว่าจีนแดงนะถูกไหม รุ่นนั้นตายไปหมดแล้ว <laughs> ไม่เหลือแล้วเหลือรุ่นนี้ไว้ จีนสมัยใหม่ฮะไชน่าฮะเรารู้จักไชน่ามา ยี่สิบ ปีแล้วเขาเข้ามาตีตีตลาดจนประเทศประเทศจีนผลิต อุปกรณ์เครื่องจักรราคาถูก ผมก็โดนเครื่องจักรเอาคืนมาครับลองไปฟังรายการผมดูนะครับผมตกงานก็เพราะไอ้เครื่องจักรจากจีนนี่แหละ เขาไม่ต้องการคนอย่างเองแล้วคนอย่างเองที่เข้าไปพัฒนาโรงงานอุตสาหกรรมเพื่อลดต้นทุนให้เฮียให้ซ่อไม่เขาไม่ต้องการมึงแล้ว เขาซื้อเครื่องจักรแล้วนำมาตั้งกุ๊ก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 ได้เลย แล้วก็ทำงานได้เลยไม่ต้องมีที่ปรึกษาอย่างพวกกูแล้วเขาไม่ต้องใช้แล้วผมก็ตกงาน ผมก็ตกงานเครื่องจักร ไม่ต้องซ่อมแล้วทิ้งเลยซื้อใหม่เครื่องจีนลงใช้งานได้ performance แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเครื่องญี่ปุ่นเครื่องเก่าที่ใช้อยู่ก็ไม่เป็นไรไม่พอนะอัดกันที่ถึงเครื่องมือสองก็ไปอีก สินค้ามือสองสินค้าจากจีนเข้าไปอัดทำตลาดกันในเมืองไทยนี่แหละเป็นเมืองที่แหล่งทิ้งขยะอุตสาหกรรมกันอยู่ที่นี่นะครับ แต่ก็ดีเราได้ใช้เครื่องจักรในราคาที่ไม่แพงแต่ถามว่าความคงทนมันจะ สมบุกสมบันไหม คำตอบก็คือไม่ แต่จีนพัฒนาเรื่อยๆพัฒนาไล่ไปเรื่อยๆในขณะที่ประเทศอื่นกราฟในการพัฒนาเนี่ยมันมันความชันของมันน้อยลงแต่ขณะที่จีนแม่งวิ่งตามอ่ะวิ่งกึก ขึ้นไป จนในที่สุด เขาทำทุกอย่างแม้กระทั่งมีด มีดจีนนะครับมีดจีนที่เราหยิบมาเนี่ยนะฮะ มันเป็นแบรนด์ที่เรารู้จักกันในตลาดมีดจีนเราจะรู้จักกับมันในเรื่องของ มันถูก สมัยก่อนเนี่ยมันก็แค่พอใช้ได้นะก๊อปโรงงานก๊อปนั่นก๊อปนี่นะครับก็บอกก็บอกเอ้ยประเทศนี้แม่ง เก่งก๊อปปี้ พูดไปพูดมายังไม่เข้าเรื่องเลย <laughs> เก่งก๊อปปี้ก๊อปไปก๊อปมาเดี๋ยวนี้จีนไม่ก๊อปแล้ว จีนผลิตสินค้าของเขาขึ้นมาเองมีมีแบรนด์ของตัวเองชัดเจนแล้วก็มีการพัฒนาทางด้านการ พี อาร์ การนำเสนอด้วยนะครับ ใครจะไปเชื่อไอ้มีดอย่างเงี้ยราคาไม่ข้ามห้าร้อยอ่ะใครมันจะไปเชื่อนะครับ แต่มันข้ามห้าร้อยก็ไม่ได้ด้วยนะคนจะไม่ซื้อมันเพราะว่า made in China value ไม่ค่อยมีเท่าไหร่อันนี้จะเป็นมีดซาแลนมูนะครับ มีดแบรนด์ซาแลนมู เจ็ดศูนย์สามสาม แอล ยู ซี หน้าตาดีนะครับใช้วัสดุก็เป็นสแตนเลส high carbon น่ะหรือกลุ่ม แปด ซี อาร์ สิบสาม เอ็ม โอ วี อ่ะ ประกับก็จะเป็นพลาสติกธรรมดานี่แหละ ขึ้นชื่อว่ามันเป็นมีดใช้งานได้ตัดปาดเฉือนมีค่าเท่ากันทางกฎหมายเหมือนกันเอาแค่นี้ไปแทงใครเหมือนกันเลยนะครับติดคุกเท่ากัน อืมถ้ามันตายไอ้แค่นี้ก็อาวุธสังหารเหมือนกันเลยมึงเอาตะเกียบไปแทงเขากับไอ้แค่นี้แทงก็เหมือนกัน นะ อย่าไปแทงใครก็อย่าไปทำอะไรอย่างนั้นนะอ่าอันเนี้ยเขาจะมีแพ็กเกจมาแบบนี้พอแพ็กเกจมาแบบนี้เราจึงถึงเอ๊ะมันเหมือนสินค้าที่วางขายตามร้านสะดวกซื้อเลยว่ะคำตอบก็คือใช่ แพ็กเกจก็มาอย่างเงี้ยเขาออกแบบมาให้คุณใช้มีดพวกนี้เก็บไม่มีราคาหรอกครับ ไม่มีราคา มันเป็นเครื่องมือในการใช้งานฮะมัน เราเรียกมันได้ว่ามันอาจจะไม่ใช่มีดสำหรับคนที่ประสบความสำเร็จเหมือนที่ผมเล่าให้ฟังในคลิปสองคลิปที่แล้วหรือก่อนหน้านั้น มันไม่ใช่มีดของคนประสบความสำเร็จมันเป็นมีดของคนที่สง ที่อยากรู้แบบ แบบอยากรู้อยากเล่นน่ะแต่ก็แบบทุนไม่เยอะนะครับเราไม่อยากจะไปเสียเงินกับมันเยอะเราอาจจะอยากรู้แค่นิดหน่อยคุณอาจจะเป็นคนประสบความสำเร็จก็ได้ก็ได้นะคุณอาจจะไม่ต้องการความสำเร็จผ่านมีดคุณอาจจะมองมีดแบบธรรมดาได้มั้งไอ้คุณซื้อไฟฉายว่าอะไรเวอร์วางอ่ะก็แล้วแต่คุณ แล้วแต่คุณเลยนะครับมันก็มีสินค้ากลุ่มนี้มาให้คุณเลือกเล่น นี่ไงสินค้ากลุ่มนี้ มาให้คุณเลือกเล่นนะครับคุณก็เลือกเล่นได้เอาเครื่องแม่งให้ restart restart ไป ใช่ไหมครับ ให้คุณเลือกเล่นได้พอคุณเลือกเล่นได้ปั๊บ รุ่นที่มันดีขึ้นมาหน่อยมันก็มีนะครับ อย่างตัวนี้ก็ตัวใหญ่ขึ้นมานิดนึงราคาก็บวกขึ้นมานิดนึง หน้าตาละไม้คล้ายมีดนอกเลยนะครับหน้าตาละไม้คล้ายมีดนอกเพราะว่า มันจะทำอะไรล่ะมีดนอกมันก็แค่แค่แบบ มีมีดมีประกับมีคลิป ย้ายคลิปได้สี่ด้านอย่างเงี้ยแต่อักษรจีนหลาเลยนะอย่างนี้ โอเคไหม ใช้งานได้ดีไม่ต้องห่วงเลยมีมีระบบล็อกที่ดีนะครับ มีระบบล็อกที่ดีแล้วก็เขาเรียกอะไรอะ ราคามันไม่แรง เป็นของเล่นราคาไม่แรง เนี่ย ตัวนี้ไม่มีล็อกนะครับ นี่เป็น slip joint แล้วก็พับ รู้ไหมทำไมไม่มีล็อก ไม่มีล็อกนะ มีดตัวนี้น่าจะถูกผลิตเพื่อไปขายที่ประเทศอังกฤษครับ ประเทศอังกฤษเขามีกฎหมายแต่ละประเทศก็มีกฎหมายเหมือนกันนะ ว่าเฮ้ยถ้าเป็นมีดเนี่ยห้ามมีตัวล็อกนะอะไรอย่างเงี้ยมีดพับก็คือมีดที่มันจะต้องเป็นไม่มีตัวล็อกแบบนี้ถึงจะไปขายที่ประเทศเขาได้ กฎหมายแต่ละประเทศก็ไม่เหมือนกันนะครับกฎหมายที่เมืองไทยคือห้ามพกมีดแพง <laughs> เดี๋ยวหาย <laughs> ห้ามพกมีดแพง นะครับโอเคไหมเขาก็ออกแบบมาเพราะว่าจีนปัจจุบันเป็นโรงงานโลกไปแล้วถ้าพอเป็นโรงงานโลกรับจ้างผลิตงั้นกูไม่ขายซะเองเลยล่ะ เริ่มเข้าคำถามเพื่อนแล้วนะฮะพอมันเป็นโรงงานโลกแต่ก่อนก็มีคนมาจ้างเขาผลิตจ้างเขาผลิตไปไปมามาแต่ก่อนสินค้าจีนอ่ะภาษาจีนหมดเลยนะ สักพักหนึ่งคนจีนก็ส่งคนไปเรียนแล้วก็ไปศึกษาการตลาดมาพบว่าถ้าเราจะค้าขายกับต่างประเทศเราต้องใช้ภาษาโลก ภาษาโลกมีอยู่สองภาษา ภาษาที่หนึ่งเป็นภาษาที่ใช้กันทั้งโลกจริงๆต้องใช้ผ่านอุปกรณ์นะ เดาออกไหม <laughs> ถ้าไปเที่ยวบ่อยๆจะรู้นะครับ เครื่องคิดเลขนี่คือภาษาโลก คุณพูดภาษาอะไรก็ได้ ถ้าคุณจะค้าขาย คุณต้องเรียนภาษาโลกให้ได้ก่อน คุณต้องเรียนบวกลบคูณหารให้ได้คุณต้องคิดเลขได้คุณเป็นใบ้ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องพูด ผมเดินทางมาหลายประเทศซื้อของก็เยอะผมไม่ได้พูดได้ทุกภาษานะ แล้วคนที่นั่นน่ะเขาก็ไม่ได้พูดได้ทุกภาษาด้วย บางประเทศก็พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ แต่พูดภาษานี้ได้ ผมก็ซื้อของกันได้โอเคไหม ภาษาที่สองนะครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนก็คงเรียกว่าเป็นภาษาภาษาพูดนะเป็นภาษาที่หนึ่งก็คือภาษาชาติกำเนิดภาษาที่สองก็คือภาษาอังกฤษ ภาษาที่สามภาษาจีนนะ ภาษาจีน <laughs> เอาเข้าไปถ้าเมืองไทยภาษาที่ห้าน่าจะเป็นรัสเซียนะอืมห้าหกรัสเซียญี่ปุ่นเนี่ยโอเคแต่จีนมาละตอนนี้ ตอนนี้จีนมาละนะครับ นอกจากสีดำนะครับมันไม่ได้มีสีเดียวมันก็ทำสีเขียวมาด้วย แต่ก่อนมันก็ไม่มีสีเขียวหรอกแต่ก่อนแม่งก็ยิงดำมาต่อไปต่อไปเฮ้ย Spyderco นี่มันทำ ออกมามันมีหลายสีจังเลย เราเพิ่มสีเข้าไปบ้างอ่าเพิ่มสีเข้าไป เป็นไงรุ่น เก้าศูนย์ห้าสี่ เอส ยู ซี จี เอช เก้าศูนย์ห้าสี่ เอ็ม ยู ซี จี พี เอากับมัน เปลี่ยนรุ่นมีสติกเกอร์ มี packaging ที่เหมือนกัน มีสติกเกอร์ที่บ่งบอกสินค้าข้างในว่ามันไม่เหมือนกัน มันก็ไม่ใช่ของก๊อปถูกไหมเพราะสินค้าก๊อปปี้จะไม่ทำแบบนี้นี่คือลักษณะของสินค้าที่มีมาตรฐานในการขาย ด้ามที่มันเป็น stainless steel ก็มี stainless steel สีดำมันก็มีนะครับ บางรุ่นมีทั้งสองภาษาเลยภาษาจีนแล้วก็ภาษาอังกฤษให้คนอ่าน นี่ขายในประเทศเขาด้วยส่งออกมาที่เมืองไทยด้วย ทำไมทำไมมันเป็นงานก็เมืองไทยเรายังซื้อมาใช้เลยอ่ะเพราะเมืองไทยเรา ก็ยังผลิตมีดพับไม่ได้ผลิตให้มันเป็นอุตสาหกรรมก็ยังไม่มีเจ้าไหนกล้าลงทุนถูกไหมฮะ แต่คนที่เขาทำมามีที่รู้จักก็มีที่เขาทำทำผลิตมานะแต่ว่ามันยังไม่เข้าโหมดในการขายแบบเต็มที่นั่นเองนะครับ นี่คือมีดซาแลนมูถ้าถามว่าพี่ถ้าแนะนำมีดสักยี่ห้อให้ผมหน่อยที่ราคาถูกที่สุดที่พี่ว่ามันคุ้มค่าที่สุดผมจะแนะนำ ซาแลนมูครับ ถ้าแพงกว่านั้นหน่อยอะพี่ <laughs> ขอดีหน่อยได้ปะมีฮะ แพงกว่านั้นหน่อยขอให้มันดีหน่อยมีฮะ มีดแลนครับ มีดแลนเราเล่าเรื่องตำนานแลนกันไปหลายรอบแล้วนะฮะก็อาจจะไม่เล่าซ้ำวันนี้ก็มาในเรื่องของการ แนะนำประเทศจีนแล้วก็เล่าสู่สินค้าให้ฟังพี่ ผมเห็นมีดเมกามันมีลายพรางมีดจีนมี มีหวะ มีด้วยลายพรางเขาก็ทำมาคุณ เขาก็ทำเขาก็ลอกๆจากมีดนอกมานั่นแหละทรงนี่เหมือนมีดคิลิปเลยราคาก็ไม่แพงระบบ liner lock ประกับ จี สิบ เอากับมันเอากับมันเอากับมัน อ่า แล้วก็ข้างในเป็น ball bearing ด้วยนะเห็นมีดนอกดีๆเฮ้ยเห็น Zero Tolerance ก็ใส่แบริ่งเข้าไปอันนี้ก็ใส่เข้าไปเหมือนกัน มีดราคาต่ำพันได้ขนาดนี้ซื้อไปเล่นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บพอ พอแล้วกับมีดพับเอาแค่นี้พอเราไปบ้ากับนาฬิกากับรถแต่งดีกว่าก็ก็ไปแล้วแต่หรือบางคนก็เฮ้ยเราต้องการที่มันดีกว่านี้ เรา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 ไม่ได้สะสมแลนอะ แล้วอยากสะสม Spyderco อ่ะวันนี้ผมเอา Spyderco ไปหมดแล้ว <laughs> ก็โอเคก็ไม่มีปัญหาอะไรอยากได้ Spyderco ก็ซื้อ Spyderco ไป ซื้อได้นี่คนเราซื้อมีดได้หลายเล่มนะฮะ ซองผ้าที่ร้านมีขายนะไอ้โมโมกันอยู่นี่ซองผ้าใส่มีดมีแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปก็จะมีซองหนังมานี่เริ่มผลิตกันมาแล้วฮะ ใช้ได้ราคาไม่แพงครับราคาไม่แพงเรามีจำหน่ายสินค้า Made in Thailand อุดหนุนคนไทยนะครับ เราทำมาเพื่อเอามา support เพื่อนๆมีซองมีสายใส่เข็มขัดด้วยสินค้า tie-in ไปเรื่อยนะพูดไปเรื่อยๆนะครับนี่คือมีดแลนเก้าหนึ่งศูนย์ โอเคไหม ผ่านวันเวลามา พี่ แล้วอนาคตมีดจีนอ่ะมันจะเป็นยังไงมันตอบได้ด้วยตัวมันเองครับ มันตอบได้ด้วยตัวมันเอง แต่ก่อนที่เราเห็นมีดจีนมันก็ไม่ได้มี หลายยี่ห้อเหมือนณปัจจุบันนี้นะครับ มันก็ไม่ได้มีหลายยี่ห้อเหมือนปัจจุบันนี้ แต่เดี๋ยวนี้มันมีให้คุณเลือกเยอะแยะมากมาย มันก็จะเริ่มมีแบรนด์ใหม่ๆแปลกๆออกมาเรื่อยๆนะครับ แบรนด์ใหม่ๆแปลกๆแบ่งออกเป็นสองส่วนส่วนที่หนึ่งก็คือ แบรนด์ที่มัน เป็น เป็นเขาเรียกว่าเป็นตัว main อะตัว standard ธรรมดาหรือหรือเป็นแบรนด์ที่แบบแบรนด์ตลาดแบรนด์ mass อะ แบรนด์ mass ของตลาดเลยนะครับก็คือพวกอย่างเงี้ย ผลิตมาเพื่อขายเพื่อขายแข่งกันแข่งกันกับมีดนอกแข่งกันกับบริษัท ของบริษัทอื่นๆบริษัทระดับโลกอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือ ตัวหลักๆเลย พอมันเริ่มมีสินค้าที่มีคุณภาพมากขึ้น ไอ้แบรนด์จีนมันก็เลย งั้นดันให้มันมีคุณภาพไปเลยดีกว่ามีกันโซ่ครับ เป็นแบรนด์เหมือนแบรนด์นอกเลยนะครับมีบริษัทชัดเจนมีเว็บไซต์ด้วยหาสินค้าได้มีการพัฒนาสินค้าทุกปีมีสินค้าให้เลือกเล่นหลายแบบมีลักษณะเป็นตัวแทนจำหน่ายเปิดรับ dealer มีหมดฮะ บริษัทนี้เพียงแต่ว่ามันเป็นบริษัทของประเทศจีนไม่ใช่บริษัทของอเมริกันไม่ได้เหมือน Buck เหมือน Spyderco Cold Steel Benchmade อย่างเงี้ย มี reference มี number มีการสกรีนมีเบอร์เหล็ก made in อะไรบอกหมดเลยนะครับ นี่คือกลุ่มที่เป็น mass กลุ่มที่ยังไงก็ขายไปเรื่อยๆปีหน้าคันโซก็มีสินค้าใหม่ออกมาปีนี้ก็มีตัวใหม่ๆออกมานะครับแล้วก็ทำตลาดกันต่อไปหลังโควิด แล้วมันมีอะไรอีกอะพี่ มีแบรนด์ที่ผมบอกไงมันเป็นลักษณะเป็น niche market เป็นพวกอินดี้ที่เขาทำของเขาบ้าบอเลยแต่เป็นแบรนด์จีนนะเอาดีไซเนอร์มาประกอบแต่เจ้าของบริษัทเป็นคนจีน <laughs> เป็นแบรนด์แปลกๆเราไม่ค่อยได้ยินแบรนด์แบรนด์นอกก็มีแบรนด์ที่มันไม่ใช่แบรนด์หลักที่ผมไม่ได้เอามาขายคือผมไม่กล้าขายมันลึกจัดอะของดีจัดอะแบบตั้งใจทำอันนั้นตั้งใจทำเป็นแบบเป็นแบบหัวฝรั่งอีกตั้งใจทำเป็นคนจีนอย่างเงี้ย ผมไม่กล้าขายทั้งสองอันเลยฮะเพราะมาคนไทยก็งงเอ๊ะอะไรวะยี่ห้ออะไรวะไม่คุ้นเลยแต่คนที่เขาแบบเล่นลึกๆเขาจะรู้ว่าเขาหากันอยู่นี่ประเทศนี้นะรัสเซียเขาเล่นกันอย่างนี้นะผมไม่ขายอะผมขายผมก็เจ๊งอะดิใช่ป่ะแล้วก็ไปหาซื้อกันเอานะครับมันไม่ใช่แบรนด์หลักผมขายเบนซ์ บี เอ็ม โตโยต้าอันนั้นแม่งอัลฟาโรมิโอออกรถจีนออกที่อะไรมาไม่รู้เต็มไปหมดเลยแปลกๆนะฮะแล้วมันก็จะมีไอเหล็กที่เป็น super steel มากขึ้นในอนาคตเราเห็น ดี ทู แล้ว เราเห็น ดี ทู เราจับต้องได้แล้วแต่ก่อนเราหา ดี ทู กันไม่ได้เลยนะ เดี๋ยวแม่งจะมีเหล็กแปลกๆที่มันเป็นตระกูลแบบ premium steel อะ วี จี สิบ เอส สามสิบห้า วี มันลงมากับมีดแบรนด์จีนแล้วนะไอแบรนด์ที่ผมบอกอย่างนั้นอ่ะ เป็นแบรนด์อื่นแต่ว่าไม่ค่อยคุ้นอ่ะไม่เอามาก็ขายไม่ได้อ่ะแต่แบบถ้าขายเหล็กแต่ที่ขายไม่ได้เพราะว่าไม่ใช่คุณภาพไม่ดีนะชื่อมันไม่ดัง ราคามันก็เอาเหมือนกันนะ ราคาไม่ถูกนะเออมันก็เลยแบบ มันยังไปตลาดเมืองไทยยากครับในมุมมองของผมนะ ไปยาก แต่ถ้ามันเป็นแบรนด์นอกแบรนด์อเมริกันเป็นแบบ เอส สามสิบห้า วี เอ็น แบรนด์แปลกๆแต่มันทำราคาให้ถูกอันนี้น่าขาย Made in ยู เอส เอ แบบเอาง่ายๆเลยนะถ้าเป็นบัคลองออกรุ่น เอส สามสิบห้า วี เอ็น เอส สี่สิบห้า วี เอ็น ออกมา มันขายได้เพราะคำว่าบัคมันมันดึงคนได้ หรือดึงราคาลงมาก็ได้อะถ้าเป็นอ่ะไอ้กันโซ่เนี่ยผมคิดนะสมมติเล่มหนึ่งแม่งต่ำพันนะ แล้วมึงลองออก เอส เก้าสิบ วี มาอ่ะพันต้นๆเขาก็เอากัน มันซื้อได้ แต่ถ้ามันออก เอส เก้าสิบ วี เล่มละ สามพัน ทำใจไหวเหรอ เล่มละ สามพัน เลือกได้เยอะเลยนะ เต็มเลยนะ ใช่ไหมมันชนกับอะไรเยอะเลยอ่ะ มันก็แบบมันยังขึ้นไปไม่ได้ถ้ากันโซ่ลองลองเล่มละ สองพัน ดิเหนื่อยแล้วนะ มันดึงมันดึงกันยากนะมันเหนื่อยนะ แต่ถ้าเออกันโซ่ราคาประมาณนี้เราซื้อได้นะครับได้คุณภาพดีๆราคาไม่แพงมันอยู่ใน positioning เนี้ย พวกสินค้าแบรนด์จีนอยู่ใน positioning เนี้ย ขึ้นไม่ได้ ยังไงก็ขึ้นไม่ได้เปลี่ยนชื่อแบรนด์เปลี่ยนอะไรก็ละคนดูไส้ ในห่วงเครื่องเลี่ยงเนี่ยก็ มันขึ้นไม่ได้อะครับ โอเคไหม และมุมมองประเทศที่มาจากกัมมาชน แม้เทคโนโลยีจะสูงแต่ก็ยังต้องใช้เวลาอีกนานกว่าจะดันมันขึ้นไปสู้กับสไปเดโก้กับบัคได้เพราะฉะนั้นแบรนด์จีนก็เลยอยู่ล่างๆอันนี้ไม่นับพวกที่เป็น niche market นะพวกอินดี้นะไม่นับอันนั้นเขาเขาไม่สนเขาอยู่แรงไหนเขาอยากทำเขาอยากขาย โอเคไหมผมก็อธิบายให้ฟังประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ